พริกแกงพอสุกสีจะเข้ม ผัดพริกแกงต้องไฟอ่อนหอม อันดับแรกพี่จะเห็นว่าหอม อันดับสองพี่จะเห็นสีอะความมันของกะทิมันค่อนข้างลงตัว ครัวเชฟบุ๊ควันนี้มาแจกสูตรมัสมั่นแสนง่ายกับเคล็ดลับต้องใช้หอมแขกนะครับ นะครับผมมาดูก่อนมัสมั่นอันดับแรกพี่ต้องมีพริกแกงมัสมั่น นะครับผมพริกแกงมัสมั่นสำเร็จรูปไปเลยนะครับพี่ง่ายดีถ้าตำเองก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้มีสูตรให้นะอ่ะโอเคต่อมาลูกผักชีใบกะวาน
ลูกกระวาน
เออลูกกะวานทุกทีลูกกะวานใบกะวานครับผม แล้วก็ถั่วลิสงนะครับเต็มเม็ดแบบนี้เลยอันนี้อันนี้คั่วแล้วอันนี้มีน้ำมันนิดหน่อยอันนี้เราซื้อมาถ้าพี่คั่วเองได้แบบคั่วแห้งๆจะดีกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนแบบกึ่งๆทอดแต่ว่าพอดีผมหาแบบคั่วแห้งไม่ทันนะแล้วก็มีไก่วันนี้ใช้เป็นสะโพกติดน่อง
ค่ะ ค่ะ
มันจะไม่หดมากถ้าไม่มีน่องเวลาตุ่นนานๆมันจะเละนะครับ
อืม
สะโพกได้น่องได้นะครับผมแนะนำแต่เนื้ออกไม่แนะนำครับเนื้ออกเคี่ยวไปนานๆแข็งกระด้างครับตัวนี้คือเคล็ดลับครับ
ค่ะ อ่า
หอมแขกไม่ใช่หอมแดงและไม่ใช่หอมใหญ่
อืม
อ่าเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมต้องเป็นหอมแขกมันฝรั่งจริงๆแล้วจะไม่ใส่ก็ได้มันฝรั่งในมัสมั่นแบบโบราณเขาไม่ได้ใส่มันฝรั่งที่เป็นแบบที่เขาเพิ่งมาใส่สมัยใหม่นี้เพราะว่าบางคนก็อยากให้ดูเครื่องเยอะบางที่ก็ใส่แครอทแต่ถ้ามันมันฝรั่งแบบโบเออมัสมั่นแบบโบราณจริงๆจะมีแค่หอมแดง
อ๋อ
อ่ะคราวนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง
อ๋อ ค่ะ
ว่ามัสมั่นทำไมมันถึงมีแค่หอมแขกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอธิบายกันช่วงตุ๋นดีกว่าเรามีเวลาเยอะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเปิดหม้อวันนี้ผมใช้หม้อสุญญากาศเชฟบุ๊กอันดับแรกเขย่านิดนึงเราก็ต้องมัสมั่นเป็นแกงที่มีมันงั้นสิ่งแรกต้องทำให้กะทิแตกมันก่อน
ค่ะ ค่ะ
กะทิกล่องเนี่ยวันนี้ใช้อัมพวานะตัวนี้แตกมันแตกมันรับรองเดี๋ยวดูเองนะไม่ต้องไปบอกว่าอัมพวาเขาดีไม่ดีพี่ดูเองผมเทลงไปก่อนได้เลยได้หมดจริงๆนะมันเทศมันฝรั่งนะบางสูตรสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เก๋ๆเขาใช้มันม่วงก็มีให้สีสวยๆมันได้หมดแหละแต่ว่า แบบโบราณจริงๆไม่มีมันทีนี้ผมเปิดไฟแรงตอนแรกผมเปิดไฟแรงตอนแรกเพื่อให้กะทิมันเกิดมันอ่ะตอนนี้กะทิเนี่ยเดือดแล้ว
อืม
กะทิเดือดแล้วนะผมเบาไฟลงหน่อยอ่า กะทิเดือดให้มันขึ้นมันก่อน ใจเย็นๆพี่หลายๆคนก็คือ ไม่เข้าใจว่ากะทิแตกมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูด้วยกันเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บเดียว
ค่ะ
มันจะเกิดน้ำมันขึ้นแล้วตัวกะทิมันจะเป็นไข่ที่เรียกว่าขี้โล
อืม
ต้องทำแบบนั้นก่อนถึงจะอร่อยแต่ถ้าพี่ใส่กะทิเยอะไปมันจะไม่ขึ้นมันต้องใส่แบบให้มันแบบปิ่มๆนี่แตกมันแล้วเห็นไหมเจ๋งไหม
ค่ะ โอ้ตุ โลแล้วค่ะ
เนี่ยเป็นขี้โลเลยเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าหม้อมันร้อนดีมันแตกมันเร็วแล้วก็
แล้วไม่ติดด้วย
แล้วก็ถือว่าบอกให้ลูกค้าด้วยแล้วกันนะอัมพวาแตกมันไหมก็เห็นแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่ะ แตกมันแล้วครับผมเติมกะทิลงไปอีกหน่อย อ่าเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวมันลอยแล้วพี่เห็นแตกมันชัดเจนนะหลายๆคนถามว่าแตกมันเป็นยังไงชัดเจนอันนี้เราจะใช้พริกแกงประมาณหนึ่งขีดนะครับก็น่าจะหมดอันนี้พอดีหนึ่งขีด
ค่ะ
นะครับซื้อมาหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยกรัมพริกแกงหนึ่งร้อยกรัมครับใส่ลงไปหม้อผัดพริกแกงให้สุกก่อนโอ้ยพริกแกงแน่นว่ะ
ค่ะ
แน่นตับ
อืม
มันเป็นการเอาพริกแกงแบบอาหรับมาผสมกับความเป็นพริกแกงไทยเลยเป็นมัสมั่น
อืม
มันจะมีเครื่องเทศแบบอาหรับ มันจะมีลูกจันมียี่หร่ามีกะวาน
ค่ะ
แบบนี้แบบอาหรับเลย แต่ว่ามันจะมีกะปิกับพริกชี้ฟ้าแบบไทย แล้วก็มีข่าตะไคร้นะครับ
อืม
แบบไทยซึ่งอาหรับเขาไม่มี
ค่ะ
มันก็เลยเกิดมาเป็นแกงมัสมั่น เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันคล้ายกับอะไร มันจะคล้ายกับเวลาพี่ไปกินอะไรนะ กุลุมหมาแพะอะไรอย่างเงี้ยเครื่องแกงเขาอะแบบอาหรับอะอิหร่าน
ค่ะ ไทย
คือจะบอกว่า ทุกคนจะรู้จักอาหารมุสลิมเนี่ย จะรู้จักแต่ในเชิงของอาหารอิสลามที่เป็นข้าวหมกอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอาหารมุสลิมอาหารอาหรับมันจะเป็นอีกแบบนึงเลยนะครับ เหมือนอาหารอินเดียที่เป็นฮินดูกับเป็นมุสลิมเนี่ย อันเนี้ยมาให้พี่เขาดูสวยไหม
อืมอ๋อ
สวยไหมพี่พริกแกงเราสวยไหมดูสิ
ค่ะ
สวยไหม ทีนี้ผัดไฟอ่อนไปก่อนพี่ให้พริกแกงหอมก่อนใจเย็นๆ ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดแล้วพี่ ทำแกงอะไรก็ตามถ้าไม่ผัดไฟอ่อน ให้หอมให้อร่อยไม่ได้ ถ้าผัดไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้ ผัดไฟอ่อนแล้วก็หม้อเราไม่ติดเนาะ ดูได้เลย
อืมค่ะ
เนี่ย ง่ายๆเลย อ่ะ ผมค่อยๆเติมกะทิลงไปหน่อย
ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะ
พี่จะเห็นว่าสิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งนะ ถ้าพี่ทำแล้วพี่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ได้ที่นะ อ่ะ ให้ดูให้จำสีไว้ พริกแกงพอสุกสีจะเข้ม สีจะเข้มขึ้นกว่าตอนแรกอย่างชัดเจนเลยเนี่ย เนี่ยพี่เห็นไหม เดี๋ยวสีก็เข้มขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
เริ่มเดือดอ่าหอมแล้วเห็นไหม
อยากเริ่มเค็มแล้วนะคะ
อ่า ผมเมื่อกี้ผมเร่งไฟมา ผมต้องเอาไฟลงนะ ผัดพริกแกงต้องไฟอ่อน หอม อันดับแรกพี่จะเห็นว่าหอม อันดับสองพี่จะเห็นสี อ่ะ อันนี้ได้แล้วเห็นไหม
ค่ะ
เอาละครับผมมา ตอนนี้ก็ใส่กะทิลงไปทั้งหมดเลย อันนี้คือ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งขวดนะครับผม นะ แล้วก็เติมน้ำลงไปครับ อีกประมาณ เอ่อ ครึ่งถ้วยนะ ก็จะออกไปแบบกะทิข้นๆหน่อย ประมาณนี้ ครึ่งถ้วยแบบนี้ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครึ่งถ้วยก็ประมาณ ร้อย ร้อย มิลลิลิตร โดยประมาณนะ ร้อย ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็เอานี้ลงไปครับ ใส่อย่างนี้เลย
อืม
ใส่อย่างนี้เลย
ไม่ได้สับใช่ไหมคะ
ไม่สับ ไม่สับ ใส่อย่างนี้ไปเลยเพราะว่าตุ๋นนาน
อ๋อใส่ทั้งหัว
ตุ๋นนาน ใส่หอม หอมแขกลงไปเลยพร้อมกับเนื้อไก่
ค่ะ อ่า
อ่าใส่หอมแขกลงไปเลย พร้อมกับเนื้อไก่ หนึ่งก็คือหอมพวกนี้มันจะทำให้ไก่ไม่คาว
อืม
สอง หอมพวกนี้มันจะทำให้น้ำอ่ะมันหวานธรรมชาติ
ค่ะ
ยังไม่ปรุงอะไรเลย ทำไมไม่ปรุงอะไรเลย เพราะในพริกแกงมันก็มีรสเค็มรสอะไรของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ใส่นี่ครับลูกกระวานลงไป
อืม
นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปใส่เยอะมากนะ ฉุนมากเราก็ไม่ชอบนะ คนไทยถ้าเป็นอิหร่านเขาอาจจะชอบไง
ค่ะ
ใบกระวานเหมือนกันเล็กน้อยพอ สองสามใบพอ บางคนใส่เยอะเปิดมามันฉุน แล้วก็ถั่วใส่ได้เลย ถั่วมันจะเปื่อยแต่มันไม่เละอยู่แล้ว ก็ใส่ลงไปได้เลย มันจะได้นุ่มนะครับผม
ค่ะ
ประมาณนั้น หลังจากนั้นพี่ก็เปิดไฟได้เลย ครับ ตัวนี้หม้อสุญญากาศเชฟบุ๊กก็ง่ายๆ พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปกติเนี่ย พี่อาจจะต้องตุ๋นอย่างเงี้ย เป็นเวลานานเลยประมาณแบบจริงๆแล้วพี่จะต้องตุ๋นแบบเหมือนเหมือนเอาไก่เนี่ยมาต้มกับหอมใหญ่ในหางกะทิก่อนให้สุกแล้วค่อยไปใส่พริกแกง
ค่ะ
แต่พอมันเป็นหม้อสุญญากาศเราทำแบบนี้ได้เลยเพราะหม้อสุญญากาศเนี่ยหลักการของมันคือพอมันเป็นภาวะสุญญากาศมันจะทำให้อุณหภูมิทุกส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้นของที่ชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กเนี่ยมันก็จะสุกในเวลาใกล้กันเพราะว่าอุณหภูมิมันจะเข้าถึง
ค่ะ
งั้นทำแบบนี้ได้เลยแต่มันฝรั่งไม่ได้เพราะมันฝรั่งเดี๋ยวมันจะเละไประหว่างที่เรารอเราก็จะมาเตรียมมันฝรั่งกัน พี่ดูนะที่ผมบอกว่าเปิดได้เลย
เดือดเดือด
ถ้าหม้อสุญญากาศพี่เปิดอย่างนี้พี่ สิ้นชีพเลยนะผมพูดแบบตรงๆนะแต่หม้อเราเปิดได้เลยจ้ะไม่มีปัญหา
น่ากินมาก ค่ะ
เอาละมาโอ้โหนี่
อื
เป็นไงกลับสักหน่อย
ม
พี่ดูดิดูดิสวยไหม
อืมอืม
นี่ต้องอย่างนี้เลยพี่กลับมันสักหน่อย เอาละถ้าน้ำมันงวดๆอย่างนี้นะ พี่เติมน้ำไปได้เลยบางคนบอกมันหายไปไหนไม่หายพี่มันตุ๋นแบบนี้พี่เห็นไหม ตุ๋นเดือดดีๆแต่ว่าหอมไม่เละเลย
ค่ะ
ใส่มันลงไปเดี๋ยวใส่น้ำอีกนิดนึง
ใส่มันฝรั่งลงไปแล้วนะอีกสิบนาทีสุดท้ายนะคะ
อืม เคี่ยวไปประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ใส่มันฝรั่งแล้วก็
ค่ะ
อันนี้ปิดแล้วเดี๋ยวก็เคี่ยวต่ออาจจะไม่ถึงสิบนาทีแล้วเอาแค่มันสุก
อืม
แต่ใช้ไฟแรงได้นะเมื่อกี้ผมเบาไฟเพราะว่าผมคุยกับพี่อยู่ผมกลัวมันจะไหม้แต่ถ้าเกิดพี่ดูตลอดเวลาพี่ใช้ไฟแรงเนี่ยข้อดีของที่มันต่างจากหม้อแรงดัน
คุยอยู่
คือหม้อแรงดันอ่ะพี่ไม่มีทางเห็นเลยว่ามันงวดมันแห้งหรือมันเป็นอะไรคือพี่เดาอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นหม้อสุญญากาศเนี่ยพี่ทำแบบนี้ได้เลยอ่ะประมาณนี้ได้เลย
ค่ะ อ่า
พี่ปิดไฟ เห็นละเดี๋ยวควันจะหยุดเร็วมาก
อ่า
อย่าเอามือนะมันร้อนมันร้อนเนี่ยมันร้อน
อื้อหือหอมมาก
เป็นไง แล้วพี่ดูสีมันฝรั่ง
ไม่เละนะคะ
พี่ดูหอม
อืมหอมก็ไม่เละ
ปกติพี่ตุ๋น นานขนาดนี้เหลือซากไหม
อืมละลายแล้ว
อ่ะ ถูกไหมเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตักให้พี่ดูทุกส่วน
ค่ะ
ไม่ได้ลืมปรุงนะครับ ถ้าปรุงก่อน ยังไงก็กะรสไม่ได้
อืม
หอมใหญ่ให้หวานพริกแกงมีเค็มไก่ก็รสหวานมันฝรั่งออกรสอะไรออกมาผมก็ไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราปรุงก่อนพอเราตุ๋นไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นรสจัดเพราะฉะนั้น
อืม
มันต้องปรุงตอนท้ายแล้วการปรุงถ้ามีน้ำตาลใส่ไปก่อนน้ำตาลรัด มันฝรั่งไม่สุกข้างในเป็นไตเนื้อไก่แข็งกระด้างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราไม่ปรุงก่อนนะครับเราทำแบบนี้ถูกต้องแล้วบางคนบอกเชฟลืมหรือเปล่าเปล่าไม่ลืมครับ
อืมชิมก่อนนะ
ถูกต้องแล้ว ชิมก่อนเลย นะครับผม เนี่ยพี่ดูดิมันฝรั่งแค่เขี่ยก็เละแล้วแต่แต่มันไม่เละในหม้อเห็นไหมแต่มันนุ่ม
อืม ค่ะ
รสชาติมัสมั่นจะหวานหวานเค็มๆแล้วเปรี้ยวน้อยๆจะออกหวานหวานเค็มๆเป็นหลักเปรี้ยวน้อยตอนนี้เรายังไม่ค่อยมีหวานเลยแต่ว่าเค็มอ่ะมันค่อนข้างมีแล้วจากพริกแกงทีแล้วผมว่าประมาณสัก
ค่ะ
เออสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะน่าจะเพียงพอ
ค่ะ
สามส่วนสี่ช้อนโต๊ะพี่ผมใช้กะทิแค่ขวดเดียวเองนะเมื่อกี้ตอนผมชิมมันได้เค็มแล้วเพราะว่าพริกแกงเราน่าจะเข้มข้นแล้วแล้วก็เติมหวานไปแล้วก็มัสมั่นจะมีรสซ่อนรสรสลับก็คือรสมะขามเปียกรสรสเปรี้ยว
มะขามเปียก รสแฝงใช่ไหมคะ
ใช่แต่มันจะเปรี้ยวแบบน้อยมากๆเลยนะพี่
ค่ะ
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปประมาณสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะใช่ไหม
ค่ะ
ผมว่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเมื่อกี้ไม่ใช่สามส่วนสี่หรอกก้อนเมื่อกี้โทษทีพี่น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะแต่น้ำมะขามเปียกเนี่ยครึ่งช้อนพอ เพราะว่ามัสมั่นไม่ได้มีรสเปรี้ยวเด่นแต่เป็นเปรี้ยวแฝง
อืม
มันเป็นเปรี้ยวแฝงพี่มันไม่ใช่เปรี้ยวนำเพราะฉะนั้น
น่าทานมากค่ะ
เปรี้ยวน้อยๆ
หม้อเลย
ดูดิดูสีสันแบบโอเคหมดเลยเนาะ พี่ผมเปิดนิดนึงเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย
ให้มันเดือด
นะครับผมให้มันเดือดให้มันละลาย
เดือดอยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ย
อ่ะเนี่ยแป๊บเดียวผมเปิดแป๊บเดียวให้มันละลายคือผมไม่อยากคนเยอะเพราะคนแล้วเละ
ค่ะ
เพราะว่ามันนุ่มจริงๆบางคนบอกดูเหมือนเฮ้ยไม่นุ่มเลยพี่มันโคตรนุ่มเลยพี่เดี๋ยวผมทำให้ดู
ตักมาแค่ตักก็ไอ้นี่แล้ว
คือตักแล้วเละเลยพี่แต่ว่าแต่ว่าในหม้อมันจะไม่ทำให้อาหารเละมันจะไม่ทำให้อาหารแหลก
เต็มอยู่ในหม้อคือสวย ค่ะ
นั่นคือความพิเศษของมันเลยพี่ น่ากินไหมพี่ดู
โอ้น่ากินมาก
เนี่ยแล้วดู ความมันของกะทิมันค่อนข้างลงตัว
มันไม่ได้แบบมันลอย
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้แบบมันแบบเสร็จแล้วครับมัสมั่นแสนง่ายทำกินเองที่บ้านได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อย่างนั้นนะ
Subscribe ให้เราด้วยนะครับใครที่สนใจสินค้าเชฟบุ๊คเราจะมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ด้านใต้โพสต์นะครับ